สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์ เมืองไทย สามร้อยหกสิบ องศามานำเสนอครับ เพื่อไทยผวาพัง ถอนกัญชาพ้นยาเสพติด ในที่สุดรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทย มีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี ได้ตัดสินใจยอมล้มเลิกนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติด เพื่อลดความเสี่ยงความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล โดยเฉพาะกับพรรคภูมิใจไทยที่ล่าสุดมีท่าทีแข็งกร้าวว่า พวกเขาไม่เห็นด้วยและจะโหวตคัดค้านหากจะกลับมาอยู่ในบัญชียาเสพติดอีกครั้ง เมื่อตอนเช้าวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมมีรายงานว่า ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ได้เชิญนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย และนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ร่วมหารือพูดคุยเพื่อยุติประเด็นความขัดแย้งเรื่องที่กระทรวงสาธารณสุขจะนำกัญชากลับเป็นยาเสพติด หลังจากก่อนหน้านี้พรรคภูมิใจไทยออกมาแสดงความไม่สบายใจถึงประเด็นดังกล่าว ในวงหารือ นายกรัฐมนตรีได้แจ้งว่า อยากให้ประเด็นดังกล่าวดำเนินการโดยการออกเป็นพระราชบัญญัติเพื่อควบคุมการบังคับใช้กัญชาเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์วิจัยและเศรษฐกิจเท่านั้น จากนั้นนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวภายหลังประชุมคณะรัฐมนตรี กรณีกระแสข่าวภายหลังนายกรัฐมนตรีเรียกเคลียร์ใจกับนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กรณีนำกัญชากลับมาเป็นยาเสพติดว่า ขออย่าใช้คำว่าเคลียร์ใจเพราะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเราคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ส่วนนายกรัฐมนตรีกำชับอะไรหรือไม่นั้นนายอนุทินระบุว่าก็เป็นไปตามข่าวทำไมข่าวรู้เร็วกว่าตน สำหรับหลังจากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างนายสมศักดิ์จะเป็นอย่างไร นายอนุทินระบุว่า เรื่องนี้ให้นายกรัฐมนตรีแถลงดีกว่าซึ่งส่วนตัวก็เข้าใจกันดีและนายกรัฐมนตรีระบุว่าก็ควรมีกฎหมายพรบเข้ามาควบคุมเดี๋ยวหาวิธีซึ่งท่านก็เคาะในหลักการมาก่อน ส่วนจุดยืนพรรคภูมิใจไทยยังเหมือนเดิมหรือไม่ นายอนุทินยืนยันว่าต้องกราบขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่กรุณาพิจารณาด้วยและตัดสินใจว่าควรออกเป็นพรบ ถามว่านายสมศักดิ์เห็นด้วยหรือไม่นั้น นายอนุทินระบุว่าครับเดี๋ยวจะต้องไปหารือกันทั้งนายภูมิธรรมเวชยชัยนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดช ก็อยู่ด้วย เดี๋ยวต้องไปหาวิธีว่าจะร่างพรบอย่างไร คงเป็นเรื่องของพรรคการเมืองที่จะเสนอเข้าไป ซึ่งทางพรรคภูมิใจไทยก็มีร่างพรบคาอยู่ที่สภาอยู่แล้ว ถ้าพรรคอื่นเห็นด้วยก็เสนอประกบมา แล้วก็ตั้งกรรมาธิการแปรยติก็ว่ากันไป ส่วนการผลักดันพรบจะสำเร็จหรือไม่หรือพลาดเหมือนรัฐบาลที่แล้ว นายอนุทินยืนยันว่านี่เป็นบัญชาของนายกรัฐมนตรี เมื่อถามว่าประเด็นนี้เกี่ยวกับจากการที่พบกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ปากช่องจังหวัดนครราชสีมาหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าเรื่องนี้ตนไม่เคยพูดคุยกับนายทักษิณเลย ขณะเดียวกันมีสัญญาณบางอย่างที่สอดคล้องกันจากนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ในฐานะประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กล่าวถึงการกำหนดวันประชุมคณะกรรมการปปส.ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดในเดือนกรกฎาคมนี้ จะมีประเด็นการลงมตินำกัญชากลับเข้าสู่บัญชียาเสพติดตามที่คณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษของกระทรวงสาธารณสุขเคยมีมติมาแล้วหรือไม่ว่า ตนยังไม่ทราบเลยเขายังไม่เคยมาหารือกับตนเลยซึ่งเขาส่งมาวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมขณะที่ตนก็มีติดประชุมและภารกิจยาวไปจนถึงเดือนสิงหาคมแล้ว ซึ่งจะประชุมก็ต้องมาคุยกันก่อนว่าจะประชุมเรื่องอะไรตนยังไม่รู้เรื่องเลย เมื่อถามว่าเห็นว่ากระทรวงสาธารณสุขจะนำเรื่องกัญชากลับเป็นยาเสพติดเข้าสู่ที่ประชุม นายพีรพันธ์กล่าวว่าตนไม่ทราบเรื่อง เมื่อถามว่ามองประเด็นนี้อย่างไรเพราะขณะนี้กำลังเป็นประเด็นขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล นายพีรพันธ์บอกว่าผมไม่ได้มองถ้ามีเรื่องมาก็ให้ทางปปส.ชี้แจงเพราะคราวที่แล้วเขาให้เหตุผลให้เอากัญชาออกจากยาเสพติดแต่นาทีนี้เอาเหตุผลอธิบายอย่างไรพูดไปพูดมาคนเดียวพูดคนละอย่างได้อย่างไรก็ต้องอธิบายให้ได้ ความหมายก็คือการประชุมปปส.ที่บอกว่าจะมีการลงมติเพื่อนำกัญชากลับมาอยู่ในบัญชียาเสพติดอีกครั้ง โดยมีนายพีรพันธ์เป็นประธานและจะมีการประชุมลงมติกันในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนั้น เป็นอันว่าต้องเลื่อนไม่มีกำหนด และเมื่อพิจารณาท่าทีของนายพีรพันธ์ก็เห็นชัดว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการนำกลับเข้ามาเป็นบัญชียาเสพติดอีกรอบ โดยชี้ให้เห็นว่าที่ผ่านมาฝ่ายที่สนับสนุนได้นำออกมาก็คือปปส.และมีมติเป็นเอกฉันท์ หากจะนำกลับมาเป็นยาเสพติดอีกคนที่เคยสนับสนุนแต่มาวันนี้กลับคัดค้านต้องอธิบายให้ได้ว่าเพราะอะไร แน่นอนว่าการที่นายเศรษฐานายกรัฐมนตรีได้เรียกนายอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและนายสมศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพรรคเพื่อไทย เข้ามาเคลียร์เรื่องความขัดแย้งจากปัญหากัญชาดังกล่าว เพราะหากไม่เคลียร์กันก่อนรับรองว่ามีปัญหาแน่ ถึงขั้นอาจทำให้รัฐบาลผสมชุดนี้ที่เพิ่งผ่านมาได้เกือบปีต้องพังคลืนลงมา อีกทั้งเมื่อพิจารณาจากท่าทีแข็งกร้าวของพรรคภูมิใจไทยที่ล่าสุดได้ยืนยันชัดเจนว่าโหวตค้าน และเมื่อพิจารณาแล้วก็ถือว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคหลักย่อมมีผลต่อรัฐบาลแน่นอน อีกทั้งเมื่อพิจารณาจากคำพูดของนายอนุทินก่อนหน้านี้ที่พอจับใจความได้ว่าที่ผ่านมาพรรคภูมิใจไทยได้โหวตเห็นชอบร่างงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณปีหกเจ็ดจำนวน หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทเพื่อนำไปทำโครงการดิจิตอลวอลเล็ตไปแล้ว หมายความก็เหมือนกับว่าเมื่อนโยบายกัญชาของพรรคภูมิใจไทยพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันก็ควรสนับสนุนและไปในทิศทางเดียวกัน ดังนั้นเมื่อพิจารณาจากท่าทีและนโยบายเรือธงของแต่ละฝ่ายแล้วนาทีนี้สำหรับพรรคเพื่อไทยและนายกรัฐมนตรีคงประเมินแล้วว่าต้องลดความเสี่ยงหากยังขืนเดินหน้าต่อโอกาสพังคลืนย่อมมีสูงยิ่ง และสำหรับพรรคภูมิใจไทยแล้วนโยบายกัญชาก็ถือว่าเป็นเรือธงที่ขับเคลื่อนมานานมาไกลแล้วจะกลับหลังหันไม่ได้โดยเฉพาะแนวร่วมที่สนับสนุนที่ทุ่มเทลงทุนกันไปเยอะมากมายแล้วจะถอยดื้อๆก็ย่อมไม่เป็นผลดีเช่นกัน แต่เมื่อมีการชักฟืนออกจากไฟเสียก่อนมันก็ย่อมเป็นผลดีดีกว่าให้พังไปต่อหน้า Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ